เอา ลองเลย
ไปแล้วไปแล้วอีเต้ไปแล้ว ไม่ให้แม่หาให้ ฮะ
บ่เพียน
ฮะ ต่ออย่าไปซีเรียส
แม่แตนน้ำมันย่อยออกไปบ่จ่อยบ่
2 โล 100แหม2 โล 100คู่มือนี้ เออบอกข้าเจ้าข่อยแต่2 โล 100ออกซ้ำมือวานนี้ ฮะ ขาด2 โล 100แหม หมอนอิง2 โลขาด2 โล 100อัน อยากกระยุงถือมานำบ่นะ ยุงหลายเด้ยังยุงปลาชายเลนบ่คือยุงนะคัน
จังน้อยตี 1ตี 2ตี 3มันสิมาอีกบ่เนี่ย
แล้วมันเป็นยุงที่แบบว่า ยุงเดียดไหมบ่เจ็บแต่ว่าคัน
คันอีหลี
คือจังยุงป่ายุงที่เราไปขี่มาแล้วมันกดกัดดากเขานะอันเดียวกัน
บ่เคยเข้าไปเด้อ บ่เคยเข้าไปอีกแกบ่
บ่ตกบ่ตกบ่ตก บอกแล้ว บอกแล้ว บอกแล้วว่าคันตกมาบ่ไปร่างทรงให้แค่นั้นล่ะ บุ้ย หมอ คำขู่แล้วก็เข็นด้วยนะขู่เข็นด้วย เขาคุยกันรู้เรื่องคนไหม แม่นแม่น เอาเพชรนะลูกไปเอาเพชรนั่นเพชรมันถือฝนได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง บูธนั่งอยู่บนนี้ บูธอยู่ไหม เออ เอามาเผื่อด้วย เพราะว่ามันแฉะไหมพื้นมันแฉะ
ญาติกัน ไปเห็นอยู่คอนโดแม่ไว้ในห้อง ญาติกันแล้วอ่ะ ญาติเอามาติดแม่
อยากทำอยากเอามาอยู่นะต้นเป็นสติกเกอร์น่ะมันปริ้น
ญาติพี่กับน้องญาติกันแล้วอ่ะ
กำลังคิดอยู่ว่าเอามาปริ้นกับเครื่องปริ้นเราได้ไหม ตัวสติกเกอร์ได้ไหม
ไปเลยได้แผ่นเดียว โอ้ยมันเป็นผู้สาวสีใด
เอา คือไปตากฝนไว้ เรียกว่ามันเปิดฝาไว้ ปิดหน่อยเด้อ ออกมาแล้วหูซิไปเด้อล่ะ กินข้าวอิ่มก่อน รอก่อนนะ เพิ่นพร้อมไป เพราะว่าเพิ่นพร้อมไปเทิงๆน่ะนะความหมายนะ
แต่ว่า มันปลอดภัยแล้วกับขึ้นได้
ในวันที่ฝนพรำ
ฝนบ่ตก
บ่ตกเดี๋ยวก็บ่ตกอยู่แล้ว เอาเก้าอี้เขาแน่ๆหมอน ได้ไหม แม่มาใช่ไหมแม่มา แม่มา
แม่เป็นอะไรกี่โต๊ะแพ
ขี้ตมเด้อนั่น ว่าขี้ตมอะไรเลยขี้ตม
เก้าอี้เสียไปครับ
มันก็เก่งอะ
อยากได้ด้วยนะมันมีรองเท้าเราไงจำได้ไหมรองเท้าเสือเราอะ ใส่กับรองเท้าเสือได้เลยนั่นน่ะ
เช็คซาวด์ไปเช็คซาวด์แล้ว
ติดทางนี้ อะลาลาลา ลาสุดไม่ใช่เดือขีดตมเนี่ยนี่เอาออกเลยลูกเขายางคือยางลงเสื้อพี่ พ่อ เอาไปไว้สักก่อนเอาพ่อแม่น กูบ่แนะนำว่ะ
มาอยู่ในเก้าอี้
บ่แนะนำว่ะ อย่าว่าเจ้าว่าข่อยก็ว่าเวลาเต็มอาญาอยู่พู น้ำแข็งแต่เดือนที่แล้วยังบ่ได้เฮ็ดหยังมันอยู่ อยากเฮ็ดขนาดตอนนี้
หมาดคออย่างค่าคอ
ถุงขยะมีอยู่เด้อถุงขยะมีอยู่เด้อ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซอกลุงพลเอาเช่นนะคะหนึ่งนั้นแชร์ครั้งนะครับเหมือนช่องเรางดามังเบนนะคะดามากุดาสวนนะจ๊ะบ๊ายบาย see you next time นะคะ